สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของ Bm -21 ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ถูกพัฒนาโดยสหภาพโซเวียต Bm -21 เป็นระบบอาวุธที่ได้รับความนิยมสูงในการใช้งานทางทหารของหลายประเทศ เนื่องจากที่มันมีประสิทธิภาพสูง ใช้งานง่าย และการมีอยู่ของมันในสนามรบยังสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูอีกด้วย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจประวัติศาสตร์ของ Bm -21 ว่าทำไมเครื่องยิงจรวดรุ่นเก่านี้ยังคงสามารถยืนหยัดอยู่ในสนามรบตั้งแต่ยุคสมัยของสหภาพโซเวียตมาจนถึงปัจจุบันในยุคที่เทคโนโลยีทางทหารก้าวหน้าไปมาก ย้อนกลับไปในอดีตสมัยสงครามโลกครั้งที่สองต้นกำเนิดของเครื่องยิงจรวด Bm -21 เกิดขึ้นเมื่อสหภาพโซเวียตได้พัฒนาเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีชื่อว่าคัตยูชาเพื่อใช้ในการโจมตีทางยุทธวิธีและต่อต้านรถถังเยอรมัน เครื่องยิงจรวดนี้เน้นไปในด้านของการโจมตีด้วยปริมาณมากกว่าความแม่นยำโดยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคัตยูชาเป็นสิ่งที่ทำให้กองทัพเยอรมันในเมืองอ่อนแอลงและทำลายสิ่งปลูกสร้างจนราบเป็นหน้ากลอง หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงด้วยประสิทธิภาพในการเคลียร์พื้นที่สหภาพโซเวียตจึงยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและปรับปรุงเครื่องยิงจรวดต่อไปเพื่อเฟ้นหาผู้สืบทอดของคัตยูชา การพัฒนาของ Bm -21 เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พัฒนาโดย เอ็น พี โอ Slav หนึ่งในผู้พัฒนาและผู้ผลิตระบบปล่อยจรวดชั้นนำระดับโลกรถต้นแบบคันแรกของ Bm -21 ถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และในที่สุดโซเวียตก็ได้ให้กำเนิดสุดยอดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีชื่อว่า Bm -21 Grad ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยรหัส Bm ย่อมาจากโบเยวายามาชินาในภาษารัสเซียที่มีความหมายว่ายานรบ ระบบ Bm -21 ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการโดยกองทัพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลก Bm -21 มีความสามารถรอบด้านที่สูงมากและสามารถที่จะยิงขีปนาวุธได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธทำลายล้างขีปนาวุธต่อต้านรถถังและอื่นๆอีกมากมาย การออกแบบของ Bm -21 มันถูกออกแบบมาให้มีความเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเพื่อให้สามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากในเวลาอันสั้นซึ่งตัวยานพาหนะจะขึ้นอยู่กับการผลิตของแต่ละประเทศแต่พวกมันมีจุดประสงค์หลักเดียวกันก็คือการสนับสนุนฝ่ายของตนเองด้วยการยิงปราบปรามเพื่อตอบโต้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังปืนใหญ่ปืนครกทำลายจุดแข็งและกำจัดแนวต้านของศัตรูในสนามรบทันที รายละเอียดจำเพาะของ Bm -21 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอันทรงประสิทธิภาพนี้มีท่อยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรจำนวนมากถึง สี่สิบ ท่อติดตั้งอยู่บนตัวถังของรถบรรทุกแบบ หกคูณหก สามารถยิงจรวด สี่สิบ ลูกได้ภายในเวลา ยี่สิบ วินาทีและมีพิสัยทำการสูงสุดราว ยี่สิบ กิโลเมตร การระดมยิงเต็มรูปแบบของ Bm -21 ครอบคลุมพื้นที่ราว แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตรซึ่งอาวุธจะมีประสิทธิภาพอย่างมากต่อเป้าหมายในพื้นที่เช่นการรวมตัวของกองกำลังกองยานพาหนะและลานบินเป็นต้น Bm -21 ผู้พบเห็นการใช้งานในการต่อสู้ครั้งแรกในระหว่างความขัดแย้งพรมแดนจีนโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อนายพลโซเวียตโอเลกโลซิกสั่งให้ติดตั้งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง Bm -21 Grad ที่ยังคงเป็นความลับในขณะนั้นและได้ยิงจรวดกว่า หนึ่งหมื่น ลูกในการสู้รบ เก้า ชั่วโมงกับจีนซึ่งการโจมตีได้ทำลายล้างกำลังพลและสิ่งปลูกสร้างของจีนอย่างมาก สิบ ปีผ่านไปหลังจากนั้น Bm -21 ก็ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางโดยกองกำลังโซเวียตในช่วงระหว่างสงครามโซเวียตอัฟกานิสถานในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตามมาด้วยสงครามอ่าวซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปกาลเวลาได้พิสูจน์แล้วว่า Bm -21 เป็นอาวุธที่น่าเกรงขามมากในสนามรบด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกลพลังทำลายล้างที่สูงของหัวรบที่มาพร้อมการออกแบบที่เรียบง่ายของมันทำให้มันใช้เวลาในการเตรียมการยิงแต่ละครั้งไม่ถึง ห้า นาทีดังนั้นมันจึงมักจะถูกใช้สำหรับการโจมตีแบบยิงแล้วหนี ในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เครื่องยิงจรวด Bm -21 ถูกใช้โดยกองทัพรัสเซียและยูเครนในระหว่างความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ทางตะวันออกของยูเครนเช่นเดียวกับกองกำลังของรัฐบาลซีเรียในช่วงสงครามกลางเมืองซีเรียและแม้แต่ประเทศไทยเองก็เคยเผชิญกับภัยคุกคามจาก Bm -21 เช่นเดียวกันในกรณีข้อพิพาทเขาพระวิหารระหว่างไทยกับกัมพูชา หลังจากการโจมตีครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงจรวด Bm -21 โจมตีใส่ตำบลเสาธงชัยจังหวัดศรีสะเกษห่างจากชายแดนประมาณ ห้า กิโลเมตรผลที่ตามมาคือโรงเรียนประถมโรงพยาบาลท้องถิ่นและบ้านเรือน สี่ถึงห้า หลังถูกทำลายมีพลเรือนชาวไทยเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกอย่างน้อย สามสิบสี่ คนซึ่งหลังจากการโจมตีนี้กองทัพไทยก็ได้เปิดฉากยิงตอบโต้กลับด้วยปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า แม้จะมีประสิทธิภาพสูงในสนามรบ Bm -21 ก็มาพร้อมกับข้อเสียใหญ่ๆด้วยความที่ตัวอาวุธถูกออกแบบมาให้ใช้ยิงปูพรมพื้นที่บริเวณกว้างทำให้มันค่อนข้างขาดความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายเป็นจุดๆอย่างไรก็ตาม Bm -21 ยังคงเป็นที่ต้องการของหลายประเทศและนับตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นเครื่องยิงจรวด Bm -21 ได้ถูกส่งไปยังประเทศและรัฐที่เป็นลูกค้าในแนวร่วมของโซเวียตหลายแห่งรวมถึงหลายประเทศในแถบตะวันออกกลางแอฟริกาและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกจากนี้ระบบดังกล่าวยังถูกนำมาคัดลอกโดยประเทศอื่นๆยกตัวอย่างเช่นจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือซึ่งยังคงประจำการในกองทัพบางแห่งมาจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าจะมีเครื่องยิงจรวดที่ทันสมัยกว่าอยู่แล้วก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ